วันนี้ฉันขอเป็นฉัน ฉันไม่ขอเป็นใคร ถ้าหากตื่นมาวันพรุ่งนี้ ชี้ไปทางไหน อำนาจนั้นขอยกให้เธอ เพอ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 เธอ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  วันนี้ฉันขอเป็นฉัน ฉันไม่ขอเป็นใคร ถ้าหากตื่นมาวันพรุ่งนี้ ชี้ไปทางไหน อำนาจนั้นขอยกให้เธอ นัดกันไว้ตอนเช้า เหมาหัวใจของฉัน ฉัน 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 ฉันไม่เพ้อถึงใคร วันนี้ฉันขอเป็นฉัน ฉันไม่ขอเป็นใคร ถ้าหากตื่นมาวันพรุ่งนี้ ชี้ไปทางไหน อำนาจนั้นฉันขอยกให้เธอ ยอมเป็นทาสเธอ